สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคม 2565 มานำเสนอครับ รู้น้อยพลอยรำคาญ อาวุธรบก็ดี เครื่องบินรบก็ดี ต่อให้ดีและทันสมัยขนาดไหน แต่ถ้าการวินิจฉัยสั่งการของผู้นำใช้ความหุนหันพลันแล่นแทนสติ ไม่ประเมินสถานการณ์บนฐานข้อมูลประกอบด้วยเหตุและผลแล้วก็ อาวุธเครื่องบินรบนั้น แทนที่จะป้องกันให้ประเทศกลับจะเป็นอาวุธที่นำภัยมาให้ประเทศตัวเองโดยใช่เหตุ กรณีเครื่องบินมิก 29 ของพม่า บินโจมตีกองกำลังชนกลุ่มน้อยตามแนวชายแดน และบินล้ำเข้ามาในเขตไทยด้านจังหวัดตากเมื่อ 30 มิยอ 65 มันก็ประมาณนั้น ถ้ารัฐบาลและกองทัพบ้าจี้ตามพวกซ่อนประสงค์ร้ายไว้ข้างหลัง แล้วอ้างประสงค์ดีแบบเลือดรักชาติพลุ่งพล่านไว้ข้างหน้า แล้วพากันกระพือไฟในเตาให้คุโชน หวังให้ฟุ้งกระจายเป็นไฟลามไปไหม้หลังคาระหว่างประเทศไทยพม่า เช่นว่า เรื่องนี้เรื่องใหญ่ รัฐบาลยอมได้ไง กองทัพอากาศมัวทำอะไรกันอยู่ เครื่องบินมีไว้แค่โชว์ในวันเด็กอย่างนั้นหรือ ทำไมไม่บินขึ้นไปสกัดให้ทันท่วงที ปล่อยให้บินรบพม่าบินล้ำเข้ามาได้ตั้ง 5 นาที 10 นาที อดีตทูตที่รัฐมนตรีโป้งเหน่งยุคยิ่งลักษณ์ตั้งไว้คนหนึ่ง ถึงขั้นออกมาโพสต์ว่า เก่งกับลาซาด้าเจอพม่าแล้วหงอย ผู้แทนพิเศษด้านพม่าที่กระทรวงต่างประเทศตั้งมานั้นทำอะไรบ้าง อีกต่างๆนานาที่ทั้งสื่อทั้งนักรบคีย์บอร์ด นักรบโซเชียลสุมฟืนสุมไฟ ปั่นจิ้งหรีดให้เป็นเรื่องศักดิ์ศรีที่ไทยจะยอมพม่าไม่ได้ในเรื่องนี้นั้น ก็อยากจะบอกว่า เรื่องรักชาตินั้นเป็นเรื่องดี แต่จะดียิ่งขึ้นถ้าเป็นรักที่ประกอบด้วยสติและความรับผิดชอบ ถ้ารักแบบบูมบามห้ามไปทุกเรื่องทุกกรณี รักนั้นมันจะกลายเป็นหาเรื่องหาทุกข์มาใส่หัว ก็ไหนถามกันจัง ทหารมีไว้ทำไม เรือรบเรือบิน อาวุธกองทัพซื้อมารบกับใคร สมัยนี้เขาเลิกรบกันด้วยอาวุธแล้วไงล่ะ และก็เห็นตั้งหน้าตั้งตาตัดงบกองทัพ แต่พอเครื่องบินพม่าข้ามแดนข้ามมาตดใส่นิดหน่อยก็ตาแหกและแหกปากโวยวาย ทหารทหารอยู่ไหน ทหารไปไหน ปล่อยชาวบ้านให้ตื่นตกใจไข่หดกับเครื่องบินรบต่างชาติบินล้ำแดนได้อย่างไรกัน เห็นไหม พฤติกรรมพวกรักชาติแต่ประสงค์ร้าย มันย้อนแย้งในตัวเองได้ทุกเรื่อง ตรงไหนเป็นเหตุใช้สนับสนุนการด้อยค่ารัฐบาลด้อยค่ากองทัพได้ พวกไทยชังชาติไม่รีรอที่จะฉกฉวยสถานการณ์นั้น ปั่นข่าวโหมกระพือทันที นี่ท่านนายกหรือแม่ทัพอากาศบ้าจี้มิก 29 ของพม่าล้ำเข้ามาปุ๊บส่งบินรบเข้าไปสอยปั๊บหรือไล่ตามเข้าไปสั่งสอนในแดนเขามันจะเกิดอะไรขึ้น พม่ากับไทยก็จะกินใจเปิดสงครามระหว่างไทยพม่าเป็นยูเครนรัสเซียในอนุภาคลุ่มน้ำโขง ให้พวกพ่อมึงยุโรปสหรัฐดีใจ ที่เสี้ยมเขาควายพม่าไทยให้รบกันได้สำเร็จ แล้วฉวยโอกาสส่งอาวุธทหารเข้ามาอ้างว่าช่วยไทย แล้วจีนรัสเซียก็ส่งอาวุธทหารเข้ามาอ้างว่าช่วยพม่า ไทยพม่าเป็นตาอินตานาลงท้ายเสร็จตาอยู่ทั้งคู่ แบบนี้มันแผนการเดินหมากฮอตของเด็กวัดแท้ๆ จะเอามาจี้เอวรัฐบาลจี้เอวทหารให้เดินในเรื่องนี้มันต้องไล่ให้ไปเล่นอยู่หลังวัดเสร็จแล้วละมั้งชั้นหมากห่วยห่วย ในอาเซียนภาพใหญ่10ประเทศยังมีกลุ่มอนุภาคลุ่มน้ำโขงภาพเล็ก5ประเทศเขมรลาวพม่าเวียดนามไทยซ้อนอยู่ใน10ประเทศนั้นด้วย10ประเทศอาเซียนรวมเป็นหนึ่งเดียวในการกำหนดทิศและทางเดิน แต่5ประเทศ CLMVT ทั้งขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีสอดคล้องต้องกัน ทั้งศาสนาความคิดตลอดถึงครรลองชีวิตประชาชน เดินไปในวิถีเดียวกัน ในความเป็นเพื่อนบ้านชานเรือนติดกันทั้ง5ประเทศ ก็ไม่ก้าวก่ายเรื่องภายในของใครแล้วก็ยังไม่ถือสาหาความชนิดหุนหันพลันแล่นเมื่อบางครั้งเพื่อนบ้านอาจทำอะไรพลาดพลั้งบังเอิญเข้ามาในเขตบ้านชานเรือนของเพื่อนบ้าน เรียกว่ามีอะไรก็พูดจาถามไถ่กันก่อน เมื่อไม่ตั้งใจก็ขอโทษขอโพยกันระมัดระวังมิให้พลาดพลั้งซ้ำสองซ้ำสาม เมื่อหินไม่เกิดรอยแยกภูเขาก็ไม่ทลายเพราะหยดน้ำไม่สามารถซึมเข้าไปกัดเซาะได้ฉันใด เพื่อนบ้านก็ฉันนั้น พลาดพลั้งหนักนิดเบาหน่อยก็พูดกันบอกกันขอโทษขอโพยกัน มิตรภาพสัมพันธ์ก็จะไม่ร้าวศัตรูที่จ้องสอดแทรกเข้ามาทำลายมันก็กลายเป็นหมาเห่าเครื่องบินไปฉันนั้น เห็นนายกประยุทธ์บอกนักข่าวเมื่อวาน 1 กรกฎาคม 65 วันนี้ทางทูตทหารก็ได้คุยกับเขาแล้วเขาก็ขอโทษมาและตัวผมเองก็คุยกันแล้ว นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่มองดูอาจเป็นเรื่องใหญ่แต่มันขึ้นอยู่ว่าเราจะทำให้เรื่องใหญ่ให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกไหม วันนี้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่แล้วฉะนั้นมีอะไรก็พูดคุยหารือกัน สิ่งสำคัญที่สุดคือเรายังมีสมรรถนะที่พอเพียงจะป้องกันอธิปไตยของเราไว้ได้ แต่วันหน้าก็ต้องดูว่าเรามีความเข้มแข็งทันสมัยเพียงพอหรือไม่ในอนาคตฝากไว้ด้วยละกันไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่โต พลอากาศเอกนภาเดช ทูปเตมี ผู้บัญชาการทหารอากาศท่านก็บอกว่า ผมบอกตามตรง ผมก็เหมือนกับทุกท่าน ผมก็เดือดเหมือนท่าน บางทีอาจจะเดือดกว่าพี่น้องประชาชนอีกด้วย สิ่งที่เราดำเนินการไปแล้ว เราได้ประสานติดต่อกับผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพอากาศเมียนมาเพื่อขอให้กำกับดูแล ให้การปฏิบัติการอะไรก็แล้วแต่ในเขตแดนของท่าน ขอให้อยู่ในขอบเขต อย่าได้ล่วงล้ำเข้ามา ซึ่งผมก็ได้รับทราบถึงคำขอโทษและเหตุผลข้อเท็จจริง จริงเท็จอย่างไร ก็ให้ว่ากันไปก่อน เขาให้เหตุผลว่าเมื่อวานช่วงสภาพอากาศไม่ดีจริงๆ และเป็นการเกิดขึ้นครั้งแรก ที่ผ่านมาเขาก็ระมัดระวัง ประกอบกับภูมิประเทศหากมองจากคนที่อยู่บนฟ้า บางทีอาจจะมองไม่เห็นว่าได้ผ่านล้ำหรือตัดผ่านเข้ามาในบ้านของคนอื่น ซึ่งเขตแดนไทยเมียนมาไม่ใช่สั้นๆ การข่าวของเราก็ดี เราก็รู้ล่วงหน้า แต่ไม่ว่าเราจะรู้ล่วงหน้า หรือรู้เฉพาะหน้าจากเรดาร์เราก็ส่งเครื่องบินขึ้นไป อย่างไรก็ตาม ภาพที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกร่วมกันของประชาชนชาวไทยที่ไม่ชอบ ถ้าผมเป็นเขาก็ต้องระมัดระวังมากขึ้น เรามีระบบเรดาร์ตรวจจับและมีสายข่าวที่ดี สามารถรู้ได้ว่าเขาจะปฏิบัติการเมื่อใดในพื้นที่ไหน หากรู้ล่วงหน้าก็จะส่งเครื่องบินขึ้นไปปฏิบัติการ Combat Air Patrol เพื่อแสดงท่าทีว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของเรา หรือหากตรวจพบก็จะส่งเครื่องบินขึ้นไปลาดตระเวนรบรักษาเขต และ Air Interception ขอให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในกองทัพอากาศ อย่างเช่นที่เคยเชื่อมั่นมาตลอด และโปรดไว้วางใจเรา ผมก็เป็นเหมือนทุกท่านนั่นแหละที่รักชาติ จึงขอให้ความเชื่อมั่นว่าเครื่องบินที่เราส่งขึ้นไป การขึ้นไปของนักบินของเรายังพบว่า ทางโน้นยังมีความพลั้งพลาดด้วยเจตนาจงใจหรือไม่ก็ตาม เราจะดำเนินการในขั้นเด็ดขาด แต่ภายใต้ต้องคำนึงถึงสถานการณ์ใหญ่ ไม่ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ และไม่ทำให้เรื่องใหญ่ให้ใหญ่ขึ้นไปอีก โดยปกติการป้องกันภัยทางอากาศมี3ลำดับ พิสูจน์ฝ่าย สกัดกั้น ทำลาย แต่เมียนมาคือเพื่อน ถ้าเพื่อนพลั้งเผลอเดินตัดสนามหน้าบ้านเรา เราจะยิงเขาตายเลยก็เกินไป เพราะฉะนั้นการปฏิบัติการที่เหมาะสมจึงอยู่บนพื้นฐานเพื่อนปฏิบัติต่อเพื่อน ผมเชื่อว่าขณะนี้เขาตระหนักในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ผู้บัญชาการทหารอากาศท่านนี้แฟรงค์แฟรงค์แฟร์แฟร์นักเลงดี พูดจากันตรงๆสำหรับปัญหาภายในพม่า มีผลบวกลบกับไทยขนาดไหน โดยเฉพาะในความเป็นด่านหน้าที่ยุโรปสหรัฐจะทะลุเข้าไปและไทยบริหารปัญหานี้อย่างไร ที่จะไม่ตกเข้าไปในวังวนปัญหาเสียทั้งเพื่อนคือพม่า เสียทั้งมิตรคือยุโรปสหรัฐ มันทั้งละเอียดอ่อนทั้งซับซ้อนทั้งเปราะบาง ยิ่งกว่ากลีบดอกไม้ที่ช้ำได้แค่ตีนแมลงสัมผัส รัฐบาลโดยนายกประยุทธ์ กระทรวงการต่างประเทศโดยรัฐมนตรีดอนและกองทัพ โดยเฉพาะทหารบกและทหารอากาศ เขาไม่ได้นั่งเกาหิดไปวันๆอย่างที่บางนักการเมืองค่อนขอดหรอก เขาต้องเดินตัวตรงไต่เส้นลวดข้ามเหวแต่ละวัน ที่มีทั้งเสือทั้งอินทรีทั้งอีแร้งคอยจ้องงาบคอยถึงศพอยู่ข้างล่าง เราชาวบ้านอยู่วงนอกปัญหา อาจนึกว่าเรื่องพม่าเรื่องประเทศเขา ไทยจะต้องทุกข์ร้อนทำไม ไม่เห็นเกี่ยวกับเรา คิดได้อย่างนั้นก็ดีแล้วจะได้ไม่วุ่นวาย ปล่อยให้คนมีหน้าที่รัฐบาลกองทัพที่นั่งระหว่างเขาควายบริหารปัญหาไป ส่วนพวกเราอยู่ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรก็ชูป้ายเบื่อรัฐบาลประยุทธ์ออกไป 8 ปีไม่เห็นมีผลงานอะไรไป เดี๋ยวไทยก็จะเจริญสมอยาก วันเสาร์ที่ปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ